อันดับแรกก็คือจำได้อยู่นะ อันนี้คือก้านเขียว มันจะออกคือเหมือนกับจะปนเลือดหมูน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยคือก้านเขียวเนาะ ก็เดี๋ยวก้านขาว แป๊บ นี่คือก้านขาว คือขาวเลย นะ ส่วนนี้ คือก้านแดงสุราษฎร์ ใบแม่งใหญ่มาก นี่ก้านแดงสุราษฎร์ นะ นี่ ก้านเขียว นะ มันจะออกมาซอดๆหน่อยๆแต่มันจะไม่แดงแบบนี้ ส่วนถ้าเหรียญทอง original จะเป็นแบบนี้ครับ นี่สีมัน นี่เหรียญนะ นี่ความแดงของมัน แล้วก็ถ้าเหรียญทอง ตัวที่มันเจริญเต็มที่ ปลีมันจะสีนี้ พยายามหลบแสงอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวต่ออีกหน่อย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือเหรียญทองปลีเจริญเต็มที่ ส่วนไอ้ต้นเนี้ยที่ผมแยกส่วนตัวไว้อะผมไม่ชัวร์ ว่ามันสายไหนกันแน่ เป็นสุราษฎร์แต่ใบใหญ่มาก แล้วเนี่ยเหรียญชัด